สิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะฮะยังเปลี่ยนมาใส่เสื้อสีแดงแล้วนะฮะ
คุณว่า คุณอภิสิทธิ์นี่เขาไม่ไม่ได้ยั่วยุใช่ไหม
ไม่ได้โยยุผมจะให้ดูนิดนึงนะฮะเพราะว่านี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของรายการ Wake Up Thailand แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นเสื้อแดงลึกๆข้างในถอดออกมาเสื้อแดงไปแล้ว
โอ้โห
นะฮะเราสานต่อภารกิจนี้จากอาจารย์พิษในช่วงที่ไม่อยู่ได้อย่างเต็มที่
ครับ
โอ้โห
นะฮะเอา
เป็น Talk of the Town พอสมควร
ครับ
วันนั้นคุณอภิสิทธิ์เขาชี้แจงเหตุผลด้วยนะฮะ
ว่า
ลองฟังเหตุผลของคุณอภิสิทธิ์ดูฮะว่าที่เขาใส่เสื้อแดงเนี่ยเอ่อเป็นอย่างไรนะฮะ นะฮะถ้าพร้อมลองฟังดูครับ
เพราะผมบอกก่อนว่า สีแดงเป็นของทุกคน มีหลายคนเขาเบื่อเขารำคาญครับแม้แต่ศิลปินรุ่นใหญ่ยังบอกว่าเอาสีแดงคืนมา อย่างนี้สิทธิเสรีภาพไม่ใช่เที่ยวมาขัดขวางคนอื่น แต่ว่าสำคัญกว่านั้นครับ ผมตั้งใจจะใส่สีแดง เพื่อที่จะบอกกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนเสื้อแดง ว่าวันนี้ถ้าคุณอยากใส่เสื้อสีแดงและบอกสีแดงเป็นอุดมการณ์ คุณต้องใส่เฉพาะแบบนี้ที่เขียนว่าหยุดปรองดองจอมปลอมล้างผิดคนโกง
เป็นไงอาจารย์พิษฮะ
โอ้โห
อันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหคือผมดูภาพเมื่อกี้แล้วผมรู้สึกที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือว่าผมอยากรู้ว่าทุกคนที่ยืน ข้างหลังคุณอภิสิทธิ์แล้วยิ้มเวลาคุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ย
อืม
เขายิ้มเพราะว่าเขาภูมิใจศรัทธากับสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดหรือเขาดีใจว่าคุณอภิสิทธิ์ไปก่อนพวกเขาแน่ๆ
อืม
คือ
<laughs> เขามีโอกาสได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแน่
ผม เออคือเหมือนทุกคนแบบว่า ให้ทุกคนก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวทุกคนก้าวถอยไปหนึ่งก้าวหมดเลยไง
ฮะคุณอภิสิทธิ์ go hardcore นะฮะ
ครับ
อันนี้เต็มเต็มซึ่งอันนี้ผมก็ผิดบุคลิกปกติของเขานะฮะแต่ว่าก็
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาใส่เสื้อสีนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพูดถึงเรื่องของเอ่อสำนึกกับเหตุการณ์ เก้าสิบแปด ศพแต่ว่าพูดถึงเรื่องของ อย่าสนับสนุนพรบปรองดอง
อืม
ครับ
นะฮะ
นะครับแต่ว่าคือพอพอไป เล่นกันในเรื่องแบบนี้นี่สิ่งที่อันตรายก็คือ เป็นลักษณะของการยั่วยุท้าทายโดยการกล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่แท้เนี่ย
อืม
คืออันนี้ผมคิดว่าสิ่งซึ่งต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือว่าการต่อสู้ของเสื้อแดงเนี่ยมันมีมิติทางวัฒนธรรม
ฮะ
คือมันเป็นเรื่องของคนที่เขามารวมตัวกันเป็นเสื้อแดงเนี่ยส่วนหนึ่งมันคือเรื่องของศักดิ์ศรี ใช่ไหมความรู้สึกเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยแล้วเมื่อคุณอภิสิทธิ์ยังเล่นเกมแบบนี้อยู่เนี่ยผมคิดว่าคนเสื้อแดงเขาก็จะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาอยู่ดี
อืม
ครับแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ทำครั้งแรก
นะครับ
ใช่ไหมฮะคือคือผมจับกระแสดูเนี่ย
อ้าว
บรรดาเว็บไซต์หรือบล็อกของคนแสดงก็ไม่ค่อยได้รู้สึกว่าจะถือสาอะไรคือก็
ฮะ
ก็ทำมาตลอดอยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยคือไร้ราคาฮะ
ครับ ฮะ
สำหรับคือทำมาทำไปอะไรเงี้ยฮะ
แต่คุณอภิสิทธิ์เขามีคู่ปรับคนใหม่แล้วนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้ไม่ไม่ต้องเป็นต้องเป็นคุณชูวัฒน์หรือใครแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นหม่อมหลวงนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ผมเลยฮะ เป็นลูกของหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลฮะ
ครับ
ลูกหม่อมเต่าฮะ
ครับ
และลูกหม่อมเต่านี่ชื่อว่าหม่อมเต่านานะฮะคุณมิ่งมงคลโสนกุลนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
Facebook ให้ดูเนี่ยคุณมิ่งมงคลโสนกุลเขาออกมาบอกว่าตราบใดที่คุณอภิสิทธิ์ยังไม่สามารถแสดงน้ำใจขอโทษประชาชน และวิญญาณของคนที่ต้องตายไปกว่าร้อยศพโดยการผิดพลาดการบริหารงานของท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะอย่าได้มาเสียเวลาเปลืองน้ำลาย ฝันบ้าๆบอๆไปว่าจะมีใครลุกขึ้นมา ใส่เสื้อแดงเพื่อเป็นแนวร่วมกับท่าน เพื่อทวงคืนความยุติธรรม
ครับ
แล้วคุณต่อนาเขาบอกว่าอย่างนี้ท่านต้องไปพบจิตแพทย์
ฮะ
แล้วก็ไปหลบอยู่ที่สงบสงบพักๆสักพัก
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น Facebook ของคุณเต่านานะฮะก็เข้าไปดูได้เนี่ยนะครับก็เขาเป็นผู้กำกับ
ฮะ เป็นกับหนังฮะผมเคยสัมภาษณ์สมัยก่อนมีผลงานภาพยนตร์ออกมาเยอะเหมือนกัน
ครับผม ครับ ผมผมเห็นคุณปลื้มกับคุณชูวัฒน์พูดถึงแล้วก็พี่ศิโรตม์ด้วยมั้งเห็นตั้งแต่วันศุกร์ก็ลงมติชนใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ล่าสุดฮะคุณเต่านานี่ก็มีอะไรฮะล่าสุด
ฮะ เขียนอีกนะฮะอ่านั่นแหละฮะ
ครับอันนี้ครับล่าสุดเลยครับ นะครับเพิ่งลงนะครับก็สักชั่วโมงที่แล้วเองนะฮะ
ครับ
เหมือนจะรู้ว่าจะได้ออกรายการเรานะฮะ
ฮะ
ใกล้ๆกรุงเทพเขาบอกไว้นะฮะเขาบอกว่าวาระเร่งด่วนนะครับ นะครับวาระเร่งด่วนที่คนที่รักนายอภิสิทธิ์ควรจะต้องรีบไปจัดการให้เกิดขึ้นในทันทีเพราะนายอภิสิทธิ์เป็นผู้ป่วยหนักทางจิตที่สับสนหวาดกลัวหาทางออกให้ตัวเองในบทบาทต่างๆไม่ได้แล้วสติแตกมาสักพักแล้วแถมอาการมีแต่หนักขึ้นทุกวันจะต้องได้รับการเยียวยาด่วนไม่งั้นรังแต่จะคอยพูดจาลอยๆตอกย้ำแผลในใจคนอื่นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คอยแต่จะสกรีนเสื้อยืดไม่เอานั่นไม่เอานี่รักโน่นรักนี่ต่อต้านโน่นนี่สีต่างๆมันจะใส่จนตู้เสื้อผ้าน่าจะไม่มีที่ให้เก็บและน่าและน่าจะงงตัวเองไปหมดแล้วว่าตกลงนอกจากการต่อต้านทักษิณ
โอ้โห
นะฮะแม่งหมดทุกเรื่องแล้วกูเป็นใครกันแน่เนี่ย ซึ่งทางที่ดีต้องพาตัวไปรักษาในต่างประเทศ
โอ้โห
เพราะต้องไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักนายอภิสิทธิ์มากนักเพื่อทำให้นายอภิสิทธิ์ไม่พารานอยวิตกกังวลระวังภาพลักษณ์ตลอดเวลา
อังกฤษก็อาจจะเป็นอีกอีกช่องทางหนึ่ง
เท่ากับการรักษาอยู่กับเมืองไทยนะฮะในบรรยากาศเดิมๆการรักษาน่าจะคืบหน้าไปได้เร็วกว่าการรักษาตัวในประเทศมากว่าไปแล้วการรักษาในประเทศอาจไม่ได้ผลเลยด้วยซ้ำเพราะนายอภิสิทธิ์คงจะไปเถียงหมอเขาอีกหาทางไปรักษาที่ต่างประเทศน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ลงภาพกรมสุขภาพจิตด้วยนะฮะ
ฮะอุตส่าห์ส่งเว็บไซต์กรมสุขภาพจิตมาให้
โอ้โหนะฮะคือ
โอ้คุณเต่านานี่ไม่ธรรมดานะฮะ
คือซัดตรงซัดเต็มฮะ
ที่น่าสนใจคือคุณเต่านาตื่นเช้าด้วยฮะ
ตื่น ผมว่านอนไม่หลับฮะสายนี้
คือคือมีเวลาด่าได้ยี่สิบชั่วโมงฮะใช้เวลานอนสี่ชั่วโมง
มี แล้วด่าทีนี้เต็มไปด้วยความเครียดแค้น
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับผมจะบอกอาจารย์พิษว่าเราเราเปลี่ยนได้ไม่มากเพราะว่ายังมีเยาวชนที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็เทิดทูนคุณอภิสิทธิ์นะฮะ
ครับ
ยกตัวอย่างน้องคนนี้ฮะและผมไม่รู้ว่าจะแก้ไงดีแต่ว่าอาจจะแก้ยากเพราะว่าน้องณภัสสุวรรณชื่นเป็นเด็กอายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษานะฮะป
ครับ
หกนะฮะ
ครับ
นะโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์เด็กคนนี้น่ารักมากจริงๆแล้วคือเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะฮะ
ฮะ
ได้เกรดเฉลี่ยสี่ชอบกิจกรรม นิสัยเป็นคนที่ไม่พูดอะไรมากแต่พูดแล้วมีมีหลักการแล้วอาจารย์ของเด็กคนนี้เนี่ยอาจารย์นงนุชศรีหล่อเขาก็รับผิดชอบในโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน
ครับ ครับ
อนุบาลอุตรดิตถ์นี้
อืม
นะซึ่งนักเรียนคนนี้เนี่ย แบบโมไอคอนของเขาเนี่ย
ครับ
คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวลองฟังอีกอีกอีกมุมหนึ่งดีกว่า
ครับ
ว่าทำไมก็มีคนที่ยัง idolize คุณอภิสิทธิ์อยู่นะฮะลองฟังเสียงน้องณภัส
ครับ
สุวรรณชื่นนะฮะอายุสิบเอ็ดปีนะฮะประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์นะฮะ
มีไหม
ตัวไงบ้าง
ก็ต้องเป็นคนดีครับ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมครับ แล้วก็ ให้เป็น เป็นคนที่เสียสละต่อส่วนรวมครับ
แล้วส่วนตัวเนี่ยชอบนายกอภิสิทธิ์ไหม
ก็ชอบครับ
ชอบตรงไหนเอ่ย
ชอบตรงที่นายกอภิสิทธิ์เป็นคนดีครับ
อืมเป็นคนหนุ่มด้วยปะ
ครับ เป็นเขาหล่อครับ
อืมหล่อหล่อเหมือนเราด้วย
ไม่คืออย่างนี้ผมผมบอกนักเรียนคนนี้คือ model student ของโรงเรียนนี้เรียนเก่งแล้วก็พูดจาไตร่ตรองอะไรไว้ก่อนมีหลักการคือใช้ใช้ภาษาที่ดีเหนือไปกว่าเด็กป
ครับ
หก ปกติ
ครับ
ทีนี้ผมกำลังจะบอกว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ยในเชิงนามธรรมเนี่ย
ครับ
เป็นโมเดลสำหรับเด็กที่ดีนะ โตขึ้นมาแบบหน้าตาดีพูดได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เรียนเก่ง
ครับครับ
จบออกซฟอร์ดแล้วเนี่ยมันเยาวชนที่ idolize คุณอภิสิทธิ์อย่างนี้ก็เยอะไง
ก็ดีครับแต่ว่าน้องอย่าลืมสอดเก้านะฮะ
ครับ
คือตอนถ้าน้องคิดว่าน้องจะเรียนต่อเนี่ยนะครับพอมสามแล้วน้องอย่าลืมไปขึ้นบัญชีทหารก่อนจะได้ไม่มีเรื่อง
คือคือ
แล้วถ้าผ่อนผันเข้าไปเรียนจปรเนี่ยน้องต้องไปทำงานเป็นอาจารย์ด้วยลาสองร้อยวันไม่ไม่ควร
คืออันเนี้ยพี่ห่วงมากเพราะว่าสมัยก่อนพี่ก็เรียนนะฮะรอดออะไรเงี้ยอย่าลืมนะฮะ
คือไม่รู้ฮะ ผมไม่รู้ว่าอนาคตคือหมายถึงว่าอีกสิบยี่สิบปีเด็กเขาจะรู้สึกยังไง นะอันนี้ก็อาจจะคุยไปก็ลำบาก
โอ้โห
แต่ว่าลักษณะของการยึดใครไปไอคอนโดยที่ตอบแค่เรื่องหล่อเรื่องหน้าตาดี เรื่องพูดจาดีเนี่ยไม่พอ
อืม
ก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่าเป็นยังไง คือ
ฮะ
คือ คือผมไม่แน่ใจว่าการยึดคุณอภิสิทธิ์เนี่ยยึดแค่นี้เนี่ยมันพอไหมสำหรับสังคมนี้
อืม
แล้วก็เด็กอาจจะถูกคือพูดง่ายๆถูกชมอยู่ตลอดเวลาว่าหน้าเหมือนอภิสิทธิ์
อ่า
ก็เลยไปเลยฮะ คือยังไงก็ก็ชอบคุณอภิสิทธิ์ไป โดยอัตโนมัติ
The next อภิสิทธิ์นะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่